ไอ้ที่ข้างหลัง ผมปิดไม่เป็น
อ๋อผมปิดไม่เป็น
แต่ว่าทิศเหนือนี่สามารถจูงได้
จูงได้จูงไปไหนจูงได้ มาน้อยมา
อืม
เร็วเร็วต้องต้องไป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 
มา อืม
ต้องไปแล้วลูกไปแล้วลูกกลับมาเนาะ ไปมั้งไปเที่ยวไก่มั้ง นะ ไปแล้วก็ไปแล้วนะนี่นี่ไปแค่นี้ลูก
แต่เขาเออได้ มันจะกัดไหมเนี่ย
ไปแค่นี้ เพราะว่า กับผม ไม่เป็นไรกับคนบ้านทุกคนที่อยู่
ไม่ แต่ถ้าคนอื่น
ยืนตรงก็ไม่ได้ เขาเห่า
อ๋อ
แต่กับผมนี่ ยังไงก็ได้
อืม นี่ถ้าผมเข้าใกล้นี่เรียบร้อยเลย
ไม่กัดละ
หืม
มาอย่างนี้ไม่กัดคือว่าแบบเขาคล้ายๆนั่นเฉยๆเขากลัวเราว่าจะตีจะอะไรเฉยๆนะ
เขาก็รู้อะเนาะเขาก็รู้อะเนาะ
เนี่ยลักษณะหมานี่ไม่ได้มากัดคน
อืม
แต่พอเห็นใครแล้วเขาเห่าแบบคล้ายๆเขากลัวเราตีเหมือนอย่างเขาต้องเคยโดนมามั่งอะไรเงี้ยผม
อืม อืม อ่า
มาฟังหน่อยมาพอแล้วมานี่เอาเนี่ยผมต้องใช้เสียงดังๆว่าผมคิด สัญชาตญาณไม่ได้กลัวเราวะ
โอ้
หน้าเหมือนพี่ปุยจริงด้วย
เออ
เออถ้าเราไม่ใช้เสียงมันจะไม่กลัวไอ้พวกนี้
เหมือนเป๊ะเลย
บอกว่ามั้
แก่
เราต้องใช้เหมือนยังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจะดูเราต้องตะคอก
อืมใช่ใช่ อืมต้องเอามันให้อยู่
ตัวนี้เขาดุ
ไอ้เนี่ยตั้งเนี่ย
ฟ้าใหม่
อ๋อ
ถ้าเรา